ประชาสัมพันธ์ครับผมจะบอกว่าวันที่ 11 มิถุนายนเนี่ยเราจะมีคอนเสิร์ตการกุศลนะครับและภายในงานนะครับจะมีรายการพระเครื่องนะครับที่ผมเองเนี่ยต้องบอกว่าพระทุกอย่างพระทุกชิ้น ผมบริจาคให้กับงานนี้โดยตรงนะครับและการประมูลพระเครื่องหรือว่ารายได้จากการประมูลในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่หักต้นทุนไม่หักค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเราจะร่วมกันมอบให้กับมูลนิธิสยามนนทบุรีเพื่อไปเป็นกองทุน3กองทุนที่ผมได้แจ้งไปแล้วนะครับกองทุนอุ่นสุดท้ายกองทุนตอบโต้ภัยพิบัติและก็กองทุนสาธารณกุศลของมูลนิธินะครับโอเคเดี๋ยวผมจะแนะนำเบื้องต้นนะเบื้องต้นเนี่ยจะมีหลวงปู่ทวดเดี๋ยวอย่างเงี้ยนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับพระบูชาไซส์ประมาณ4นิ้วนะครับจะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับปี 2509 2509 ซึ่งต้องบอกเลยว่าพระรุ่นนี้เนี่ยเป็นยอดนิยมของพระบูชาหลวงปู่ทวดนะเป็นรุ่นที่หายากมากเกือบจะ60 ปีละปีนี้ 68 ปีหน้า 69 เนี่ย60 ปีพอดีเลยนะครับอันนี้เนี่ยในราคาในวงการเนี่ยในช่วงพีคๆเนี่ยมูลค่าราคาเนี่ยต้องมี 200,000 กว่านะปี 09 เนี่ย08 09 เนี่ยถือว่าเป็นปีนิยมนะครับ08 เป็นเรื่องสมศักดิ์09 เป็นปีต้องบอกว่าเป็นเลขมงคลนะครับโอเคนะครับรายการต่อไปนะแนะนำนะเบื้องต้นนะรายการต่อไปอย่างเช่นพระลีลาเขาเรียกว่าพระแผงใบขนุนอย่างนี้ พระแผงใบขนุนที่อยู่ตรงหน้าผมนะพระเจ้าตากสินทรงม้าอันนี้ออกที่หน่วยสงครามพิเศษทางเรือนะครับกองเรือยุทธการนะครับถือว่าสุดยอดมากอันนี้ท้าวเวสสุวรรณขนาดบูชาใหญ่มากนะ ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทธานะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบนะครับอันนี้เบื้องต้นก่อนว่าเราจะมีรายการประมูลประมาณนี้เนาะโอเคแล้วก็มีพระเครื่องนะครับโอ้โหอันนี้ต้องบอกเลยอันนี้หลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านปี 97 พิมพ์กลางใหญ่นะอันนี้สวยงามมากแล้วก็มีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับพร้อมตลับทองฝังเพชรอย่างดีนะครับ สวยงามนะครับเหรียญนะครับเหรียญเศรษฐีแสนล้านเนื้อทองคำ ครูบาอริชาติอริยจิตโตนะครับเนื้อทองคำเบอร์9นะเหรียญนี้เบอร์9นะพร้อมตลับทองล้านเท้งปก9นะครับ องค์นี้เป็นคุณย่าบุญเรือนนะครับพระพุทโธน้อยพิมพ์จัมโบ้รุ่นยกฐานะองค์นี้เฉพาะพระอย่างเดียวเนี่ยผมเช่ามา 50,000 แล้วไปทำตลับอีกประมาณแสนกว่าบาทนะครับ แล้วก็อันนี้เหรียญนางกวักพิธีเศรษฐีแสนล้านเหมือนกันนะครับแต่หลายพิธีอันนี้มีหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีมีพระมหาสุรศักดิ์และพิธีสำคัญคือพิธีเดียวกับพิธีเศรษฐีแสนล้านของครูบาเขาเรียกว่าเหรียญนางกวักเรียกลาภข้างหน้าเป็นพระนางกวักโภคทรัพย์ด้านหลังเนี่ยเป็นพระศิวลีเรียกลาภตอนนั้นออกที่วัดลาดประคองธรรมนะครับเป็นออกเพื่อกองทุนการสร้างศาลาสวดอภิธรรมเป็นเหรียญทองคำนะมาพร้อมตลับทองฝังเพชรล้านเท้งเหมือนกันนะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้แต่มีมากกว่านี้เดี๋ยวไปดูรายการกันครับและผมจะบรรยายให้ฟังว่าแต่ละองค์เป็นยังไงบ้างหลวงพ่อโสธรกรมตำรวจพิมพ์เล็กในทองคำ number นะ02399อันนี้ออกปี 2538 นะครับ สร้างโดยอดีตอธิบดีกรมตำรวจนะครับพลตำรวจเอกพจน์บุญญจินดา ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ตำรวจสร้างแล้วดังที่สุด มาดูพระบูชากันพุทธชินราช พุทธชินราชในองค์นี้สวยมาก เป็นพปลนะ ปิดทองคำแท้ พุทธชินราชนี่เป็นชัยชนะแห่งราชาอยู่แล้ว องค์นี้ number นะ 108 ออกปี 54 หน้าตัก 9 นิ้ว เอาไปเป็นพระประธานในบ้านได้เลย หลวงพ่อโสธรพปลเหมือนกัน รุ่นนี้เป็นรุ่นสร้างอุโบสถนะเนี่ย หน้าตัก 12 นิ้ว 2 ถอด 3 กษัตริย์ เขาบอกว่าทำบุญที่วัดเป็นแสนนะแบบนี้มอบให้ไปประมูลวันงาน มีพระพิฆเนศด้วย อันนี้โบสถ์พราหมณ์นะโบสถ์พราหมณ์นี่ต้องมี 9 นิ้วนะเนี่ยไซส์ใหญ่เลยโลหะปิดทองคำแท้ทั้งองค์ หลวงพ่อเกษมนี่ปี 3 กว่า นะครับ หลวงพ่อแช่มพ่อแช่มวัดฉลองเป็นโลหะ อันนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็อันนี้ปี 50 พระพุทธสีหิงแดนใต้นะครับไตฮงกง อันนี้ปี 2 กว่านะ หน้าตัก 9 นิ้ว แล้วก็พรม อันนี้พรมรุ่นอะไรรู้ไหม พรมรุ่นพรมประสิทธิ์ เป็นพระบูชาเนื้อนวะนะ รูปถ่ายสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสี วัดระฆังปี 2495 แล้วก็รูปถ่ายหลวงปู่หลิว วัดไร่แตงทองฟิล์มขาวดำเลย ถือว่าเป็นยุคแรกเป็นยุคต้นของท่านนะครับ มีหลายรายการมาก และมาร่วมกันในวันที่ 11 นี้นะครับ เรียนเชิญครับทุกท่านครับ เราไปเจอกันที่งานครับ